โฟกัสกูอยู่เว้ย
ความเห็นน้องหนึ่ง เหลือชั้นบน
ห่วยเจ็บมาก ตาอยู่ตรงบันไดมันอยู่ตรงบันได
เอ๊อยู่
วิ่งออกมาวิ่งออกมาวิ่งออกมา
ทำให้กูหน่อย
อยู่ตรงบันไดเลยเย็ดแม่ง กูจะวิ่งเข้าสโมกได้อยู่แล้ว
ด้านหลังตายเลยนะ
ตัวหลังเอ้ย
ตายเลยตายเลย
ไป บ้านยิง
โอ้ย
ตีกูอีก
เก่งดูหลังก่อนดิ
น็อกหนึ่งครับ
ท็อปเหลือตัวนึงตรงต้นไม้ท็อป
เขาต้องรถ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 หิน ไปบ้านยิงกูไอ้สัตว์
โอ้ยบ้านยิง
บอกแล้ว
ต้องรถหินตัวเดียว
มันนอกวงนะมันนอกวงนะรอได้
หน้าหินเลย ไม่ไปช่วยเพื่อนมันเหรอวะ
ซาก สวย
ครับ
ทางบ้าน ช่วยไปเจ๋งได้ปะ
ช่วยได้ปะ
แปดสโมกไหมไม่ต้องใช่ไหม
ใต้เนินอยู่อะ
อืม
ใต้เนินอยู่อะมันอยู่ใต้เนินเนี่ย ออกแล้วครับ
ในสโมก เจ๋งโล่งเพื่อน
มีเห็นอยู่นะ มึงไอ้ตาลนี่เนาะโอ้ย ตายก่อน มึงพูดไม่ กูตายก่อนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
อ๋อไอ้เหี้ยนี่หว่า ยิงควายอะไร กูเกี่ยว
ไอ้เฮียไม่ทันวง
ใครน้องหนึ่งแล้วน้องหนึ่งแล้ว
เรื่องสิ กำลังดันกำลังดันกำลังดันใจเย็นกัน
อยู่หน้ากู
ร้อยนาที
คุณเนตปะนะ คุณเนตเป็นลูก
ครับหน้ามึง
โดนระเบิดกูวะนะ
หมด
โอ้ย
กูโดนระเบิดใช่ปะ
ระเบิดกูเนี่ยเนี่ย
พี่
กูเดทไป
โหลดแล้วกัน
สะเทือนเลย
ข้างล่างข้างล่างหน้ากู
เดี๋ยว
ข้างข้างล่างเคลียร์แล้วเหลือแต่บน
ไป บ้านมีบ้านเป็นมีตัวอยู่บ้านกลาง
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
บ้านเหรอ
อ่าบ้านเจ็บแล้ว
บ้านเจ็บบ้านเจ็บอีกหนึ่งบ้านเจ็บอีกหนึ่งตีบ้าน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  บ้านน้องหนึ่ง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 บนราคาน็อกบนราคาน็อก
บนหลังคา ไหลซ้ายไปตามไหลซ้ายไปไหลซ้ายไป
เจ็บเจ็บเจ็บ
น้องหนึ่งเจ็บ
บนหลังคา
ตายตาย
เต้แตกกันได้ปะเต้
หมดแล้ว
ได้ได้
เหลือแต่ตีนกู
เหลือสามตัว
เต้มียาน้ำปะ
เหลือสองป่อง
มองไม่เห็นอ่ะ
อ๋อกูเห็นกูเห็นสโมกละ
เอ้ยมันมันจะตีบ้าน
ล่าสุดมันอยู่ไงเจ๊
อ๋อเห็นแล้วนะ
ตอนนี้เนี่ย
มันวิ่งมันวิ่ง
กี่ตัว
ไม่รู้มีระเบิดปะ
ครบเลยวะ
ทับต่อตีตีขวาไอ้เต้รอ
อ่า
โอ้ยโอ้โหตรงนี้เต็ง ป่วยนอนอยู่
โอ้โหเฮ้ย
นอนอยู่
เต้มาเฮียเสียบอยู่เลย
มากูเลยเพื่อนนอนอยู่นอนอยู่
เฮ้ยสามสองสามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
เอาจะทัน
เจ็บกูอะ
ใจเย็นเดี๋ยว
ยังไงวะเนี่ย
reset reset กันใหม่ reset กันใหม่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอากูแตะถึงเหรอ
กลับเอ้ยเอ้ยกลับกลับกลับใช่ไหม
แตะได้ใช่ไหม
เออ
รอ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 ถ้าให้ให้เท่าคำอ่ะ
ข่วยเอ้ยคนละตี้อีกไอ้เหี้ย
ต้องถอยปะถอยครับ เฮ้ยสามหนึ่งดิ
แล้วตรงกู มันนอนอยู่ในพุ่มอ่ะสเปรย์เลย
อืมสู้ สู้ซะด้วย
ตาโดนสเปรย์กู
เต้มันได้ยินเสียงนะเว้ย
เออ
มันนอนมันได้เปรียบเลย
ตายกู ไหนราคาหมากูอะ
อ๋อเจตาที่ตาโดนงูใช่ไหม
อืม
ที่เราวะ
อ๋อ smoke โอ้มัน smoke กันอยู่ข้างล่างไอ้ท็อป
เออมันมีเพื่อนมันมีเพื่อนมันอยู่ด้านล่างนะ
ตรงนี้เลย
มันมีตัวมินิยิงอยู่อะ เดี๋ยว นี่ไง
เอออยู่ในหน้าล่างหน้ามึง
เออ ไอไอตัวนี้กลับมาไอตัวนี้กลับมาเท่านั้น
อยากไปเอากันวะ กำลังวิ่งไปช่วย
สโมกเล่นๆไป
นี่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อ๋อเห็นแล้วอยู่ตรงขวาสองตัว แล้วก็ซ้ายตัวหนึ่งเป็นสามอ๋อซ้ายตายแล้ว เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามหมดเลยพี่ ขวามาสองแล้วนะ
รับหน้ากูสองตัว
เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละยิงได้อยู่
หน้ากูสวย ไอ้เหี้ยยิงไม่ได้เลยจังหวะแรกไอ้สัตว์
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ได้ยิงนานยิงไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเอ้ยมีคน
โอ้ย โอ้ย เออ ต้องเลือกทีมอ่ะ มีคนเอ้ยพี่หลังมา
ออกแล้ว
หลังมาหลังมา
มันมีตัวเดียวเหรอ
จอดจอดจอด พี่พี่ครับ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่อยากขึ้นไม่อยากไปแบบลึกอ่ะ ผมค่อยๆไหลตามเกม
หน้ากูหน้ากู
หลังต้นไม้เหรอ
ครับเดินขึ้นมาหน่อยเดินขึ้นมาหน่อยเออเดินขึ้นมาต้องเดินขึ้นมา
โอเคแล้วครับ มาแตก
น็อกอีกหนึ่ง โอ้โหไอ้เหี้ยร่างกูตัวเดียว หลังหินข้างล่างตัวเดียว เดี๋ยวไว้ครับเดี๋ยวเพื่อนมา สวย
โอ้แต่เป็นแชมป์ อะไรวะอะ
บงดีจัดจัด